ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เป็นการลงมาดูอัตราการเจริญเติบโตของต้นข้าวสรุปนะครับ วันนี้ต้นข้าวของเรามีอัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่ 90 ถึง 100 เซนนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ มีการแตกกกแตกกอและถอดยอดนะครับ ส่วนอัตราการควบคุมระดับน้ำในนาข้าวของเรานะครับ น้ำมีการลดระดับลงนะครับ เหนือกว่าพื้นดินอยู่ประมาณ 20 ถึง 30 เซน บางไหนาเหมือนว่าไหที่สูงลงไปที่ต่ำ ที่ต่ำนั้นจะอยู่ประมาณ 50 เซนนะครับ มันจะไล่ตามระดับของน้ำนะครับ อันนี้คือระดับน้ำเนาะ ส่วนไหนานะครับ ไหนาข้างบนนี้อยู่ประมาณ 20 เซน ระดับพื้นดินกับระดับน้ำที่อยู่ในต้นข้าวนะครับ ส่วนอัตราการเน่าสลายของต้นหญ้านะครับที่อยู่ในนา ต้นหญ้านั้น มันจะเน่าสลายกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าต้นหญ้าจะเน่าเป็นปุ๋ยนะครับ มีแต่ต้นข้าวที่แตกกกแตกกอนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหลังครับ ด้านหลัง แล้วก็ที่สำคัญก็คืออัตราการเจริญเติบโตที่เราไม่อยากจะให้มันเยอะนะครับ ต้องควบคุมก็คืออัตราการเจริญเติบโตของหอยเชอรี่นะครับ มีการขยายพันธุ์หรือวางไข่เยอะเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นี่นี่ครับพี่น้อง เฉพาะของผมนะครับ อันนี้ถุงเดียวนี่ นี่นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ ถุงไข่หอยเชอรี่นะครับนี่ เฉพาะไปเก็บมาถุงนึง อีกสองถุงอยู่กับน้องอิงกับน้องพลอยนะครับ อันนี้คือหอยเชอรี่ สิ่งที่เราต้องควบคุมก็คือหอยเชอรี่นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงกำลังวางไข่ จะขยายพันธุ์นะครับ เพราะว่าถ้าหอยเชอรี่เพาะตัวออกมานะครับ คิดเอาครับว่ารังหนึ่งของหอยเชอรี่นั้นเป็นพันๆตัว ถ้าเพาะตัวหรือฟักตัวออกมาเป็นลูกหอย อาหารชั้นดีชั้นเลิศของหอยก็คือต้นข้าวของเรานะครับ จะถูกหอยเชอรี่กัดกินเป็นอาหาร ช่วงเวลานี้แหละสำคัญที่เราต้องมาใส่ใจดูแลที่นาของเรานะครับ ด้วยการลงมาเหมือนว่าตัดวงจรเนาะ ตัดวงจรแล้วก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส พลิกวิกฤตครับ สร้างรายได้จากหอยเชอรี่ ด้วยการมาเก็บไข่หอยเชอรี่ แล้วก็ตัวหอยเชอรี่นะครับ นี่ไข่หอย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไข่หอย อันนี้คือเราจะมาเก็บไข่หอยเชอรี่นะครับ ไข่หอยเชอรี่ เอาไปเพาะเลี้ยงที่บ่อข้างบ้าน แล้วก็ตัวหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ นี่ครับ นี่คือหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่กำลังขยายพันธุ์ เนี่ย หอยเชอรี่สองตัวนี้ครับ มีทั้งตัวผู้และตัวเมียกำลังขยายพันธุ์นะ อันนี้ เราจะมาลองนะครับ ลองพิสูจน์ดูว่าเอาหอยเชอรี่ไปเพาะเลี้ยงที่บ่อปูนซีเมนต์ข้างบ้านของเรานี้จะได้ผลอย่างไรนะครับ รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเพาะออกมาเป็นตัวหอยเชอรี่ให้เราได้เลี้ยงดูนะครับ เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ นำหอยเชอรี่จากที่จะขยายพันธุ์อยู่ในทุ่งนาของเรา เอามาขยายพันธุ์หรือเพาะพันธุ์อยู่ในบ่อปูนซีเมนต์ข้างบ้าน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างรายได้ ลองดูครับ เพราะว่าทุกวันนี้ผมมองเห็นเหมือนว่าหอยเชอรี่นั้นเป็นที่ต้องการของการตลาดเนาะ การตลาดแล้วก็วงการส้มตำ ตำหอยเชอรี่ ตอนนี้ราคาของหอยเชอรี่นี้น่าจะแพงแล้วนะครับ การหอยเชอรี่ หัวหอยเชอรี่นะครับ เขาขายเป็นกิโลและขายเป็นหัวด้วย อันนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เราด้วยนะครับ เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างรายได้จากหอยเชอรี่ ครับผม สวัสดีครับ